มาดูอะไรซ่อมนะครับ อันนี้ผมได้ครบหมดทุกอย่างละนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างละเหลือประกอบเข้าที่เข้าทางนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างละ เดี๋ยวมาดูบูชสิบสี่ตัวกันก่อนนะครับ บูชสิบสี่ตัวนะครับ ผมอัดให้ใหม่หมดเลยนะครับ ดูนะครับ บูชสิบสี่ตัวจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ยางไม่มีขาดนะครับ ผมใช้ยี่ห้อเป็นของ อาร์ บี ไอ นะครับ บูชสิบสี่ตัวนะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง นะครับผม สิบสาม สิบสี่ นี่คือบูชสิบสี่ตัวนะครับ ด้านหลังนะครับ ใคร ถ้าใครติดตามคลิปแรกๆผมที่ผมลงไว้นะครับ ที่ผมลงไว้ก็นี่เลยที่ผมรื้อให้รถคุณอานะครับ โชคดูนะครับ โชคผมอัดน้ำมันมาให้ใหม่ดูนะครับ เอ่อ รอยที่เขาผ่าหรือเชื่อมหรือจะมีเกลียวเพื่อให้อัดน้ำมันนะครับ โชคใหม่ เอาง่ายๆ เหมือนได้โชคใหม่ป้ายแดงไปละคันนี้นะครับ นี่ดูครับของคันนี้ก็ได้อัดเหมือนกัน อันนี้คู่หน้า อันนี้คู่หลังนะครับ ยางกันกระแทกโอเคยังใช้ได้อยู่อันนี้นะครับ เดี๋ยวยางกันกระแทกอันเนี้ยเดี๋ยวผมหาเปลี่ยนที่ให้มันมีหุ้มแกนนี้ด้วยเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมแก้ไขอีกทีอันนี้นะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ อันนี้ใช้ได้อยู่โอเคเลยครับ แล้วก็จะมีเบ้าโชคคู่หน้านะครับ อันเนี้ยเบ้าโชคคู่หน้านะ ผมเปลี่ยนให้ละดูกันเอาสภาพของใหม่นะครับ ของใหม่อัดโชคใหม่นะครับ ยางกระแทกยังดีอยู่ เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ แต่อันนี้ไม่ค่อยเข้าตากรรมการ เดี๋ยวแก้ไขให้นะครับ เดี๋ยวมาดูอะไรซ่อมที่เห็นนะครับ ก็จะมีชุดซ่อมผ้าเบรกหลังนะครับ กระบอกเบรกหลังคู่นะครับ เป็นยี่ห้อบอสนะครับ ที่ผมได้มานะครับ ยางกันฝุ่นลูกหมากปลายแขนเหล็กนะครับ อันนี้ยางกันฝุ่นนะ ลูกหมากเหล็ก เอ้ย ลูกหมากยังแน่นอยู่นะครับ แล้วก็ยางรัดกันโคลงด้านหลังนะ อันนี้ด้านหลังนะครับ อันนี้ลูกหมากด้านหลังคู่นะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ อันนี้ชุดหลังนะครับผม แล้วก็จะมีบูทคานคานกลางตรงนี้นะครับ ที่มันบวมที่มันโดนน้ำมัน เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับ บูทเอามันจะอยู่แบบนี้นะครับ จะพลิกอยู่งี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้น่าจะสองตัวนะครับ สองคู่เอาง่ายๆนะครับ แล้วจะมีบูทก้อน เอาบูทปีกนกนะครับ แล้วก็ยางหุ้มแหลกนะครับ ยางหุ้มแหลกนะครับ แหลกพวงมาลัยก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ คู่นะครับ ผมแล้วก็จะมีลูกปืน ลูกปืนไอ้ไดชาร์จนะครับ ที่มันดังนะครับ ก็จะเปลี่ยนให้นะครับ จะมีสายพานสองเส้นนะครับ ก็จะมีก้อนบูทก้อนนะครับ บูทปีกนก แล้วก็จะมีเอ่อกรองน้ำมันเกียร์นะครับ กรองน้ำมันเกียร์นะครับ ซีลแท้เบิกศูนย์นะครับ ซีลที่อยู่ในท้องนี้นะครับ อันนี้ซีลท้ายเครื่องนะครับ อันนี้ยางหุ้มเพลานะครับ ทั้งหมดสี่ตัว เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยน เดี๋ยวจัดการดูแลให้นะครับ นี่ยางหุ้มเพลาของใหม่นะครับ ก็ดูกันจะๆกันเลย คุณอาจะได้อุ่นใจ ผมก็จะได้อุ่นใจทำงานให้ลูกค้าแล้ว เราต้องเป๊ะทุกอย่างนะครับ ผม เป๊ะทุกอย่าง แน่นอนครับ เราเปลี่ยนหรือเปลี่ยนยางหุ้มเพลาแล้วเราต้องอัดจระบีเข้าไปใหม่อยู่แล้วนะครับ จระบีเก่าจะใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีน้ำมันเกียร์ยี่ห้อนี้นะครับพันพันพันต้นๆนะครับไม่แพงถูกกว่านี้ก็มีไม่เอานะครับมันถูกเกินไปเดี๋ยวเกียร์ลูกค้ามีปัญหาส่วนใหญ่ผมจะใช้ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวนะครับถ้าเป็น เอ่อ เกียร์ออโต้ของ อีคารุ่นนี้นะครับถ้ารุ่นใหม่ก็เป็นของแท้กันไปนะครับผม ก็ประมาณนี้เล่าเรื่องราวกันให้ฟังนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนซีล เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนละนะครับเดี๋ยวยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับซีลท้ายเครื่องที่น้ำมันเครื่องรั่วซึมนะครับน้ำมันเครื่องรั่วซึมรั่วที่ตัวนั้นเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรา มาประกอบกันนะครับ ประมาณนี้มาเล่าเรื่องราวกันให้ฟังนะครับบูชสิบสี่ตัวคุณได้ป้ายแดงคันนี้จุดจบก็คือเอารถไปตั้งศูนย์นะครับรถได้ไปตั้งศูนย์แน่นอนนะครับคันนี้ แล้วก็อีกอย่างนึงก็จะมีพวกชุดแวคคัมเดี๋ยวที่จะมองไม่เห็นนะพวกชุดแวคคัม ที่อยู่หน้าห้องเครื่องนะครับชุดแวคคัม อยู่ตรงไหนนะครับชุดแวคคัมก็คือเดี๋ยวผม ติดตั้งไอ้ชุดแวคคัมอยู่ใต้ลิ้นปีกบีเซียให้ใหม่นะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ใช้แล้วเขามาต่อกับไอ้หม้อลมเบรกเนี่ยเห็นไหมสายหม้อลมเบรกเนี่ย มันผิดวิธีนะครับเวลาแวคคัมทำงานเบรกมันอาจจะแข็งได้นะครับเดี๋ยวผมแก้ไขให้ โอเคครับผม ประมาณนี้ อันนี้คือซีล torque นะครับเขาเรียกว่าซีล torque นะครับหรือซีลท้ายเครื่องไอ้ท้ายเกียร์อะไรประมาณนี้เขาเรียกว่าซีล torque torque นะครับ torque จะสวมเข้าไปข้างนี้นะครับ เวลามันรั่วมันซึมก็รั่วที่ซีลนี้นะครับแล้วก็หยดลงมาระหว่างเครื่องกับเกียร์นะครับ ถ้าเราได้รื้อแล้วเราต้องเปลี่ยนแพ็คคู่กันไปนะครับ torque ผมได้สวมลงไปแล้วนะครับ มันจะมีแกนอยู่ข้างล่างนะครับสวมเข้าไป นี่แหละเขาเรียกว่าซีล torque หรือซีลท้ายเครื่องท้ายเกียร์อะไรประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้ โอเคที่เหลือก็ประกอบขึ้นเดี๋ยวเหลือซีลท้ายเครื่องกัน นะครับซีลท้ายเครื่องก็ตัวใหญ่หน่อยแพงหน่อยนะครับ เน้นเป็นของแท้เท่านั้นนะครับ หรือค่อนข้างที่จะเยอะใช้เวลางานต้องละเอียดจริง ซีลท้ายเครื่องเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับอันนี้คือตัวใหม่แล้วนะครับเปลี่ยน ต่อเรียบร้อยนะครับอันนี้คือตัวใหม่นะครับ ตัวเก่าก็อยู่นี่นะครับอันนี้ก็เน้นของแท้เท่านั้นนะครับ ก็ โอเคประมาณนี้ อันนี้เกียร์ผมได้ยกขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับด้านหน้าผมก็ประกอบได้เป็นบางส่วนแล้ว นะครับดู หลังจากที่เอาเกียร์ขึ้นแล้วนะครับกรองน้ำมันเกียร์ นะครับกรองน้ำมันเกียร์หรือน้ำมันเกียร์นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ กรองเกียร์ให้นะครับ แล้วก็จะมีเพลานะครับเพลาผมก็เปลี่ยนให้แล้วนะครับเพลา เปลี่ยนยางหุ้มเพลาขับนะครับทั้งสี่ตัวนะครับ นอกในนะครับเขาเรียกว่ายางหุ้มเพลา เกียร์ได้ยกเข้าประกอบเรียบร้อยนะครับ ลิ้นปีกผีเสื้อเดี๋ยวผมไปโมให้ใหม่นะครับ ไอ้แวคคัมที่ต่อกับหม้อลมเบรกไม่เอาละนะครับ ต่อคืนระบบเดิมละ นะครับ ยางนะครับ ที่ผมบอกนะครับ ยางตัวนี้คือยาง กันฝุ่นนะครับ ลูกหมากปลายแขนเหล็กนะครับ เปลี่ยนเฉพาะยางนะครับ ตัวเขายังแน่นอยู่นะครับ เราไม่ต้องเปลี่ยนทั้งตัวนะครับ เปลี่ยนเฉพาะยางก็ได้นะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของลูกหมากนะครับ น้ำจะได้ไม่ต้องเข้านะครับ แล้วผมก็อัดจระบีเข้าไปอีกนะครับ ของใหม่นะครับ ยางหุ้มเหล็กด้านในก็เปลี่ยนให้ใหม่ละนะครับ แล้วบูทก้อนหรือบูทบูทบูทปีกนกอย่างที่ผมบอกนะครับ คือตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปแล้วแน่นนึบแน่นอนนะครับผม ยางหุ้มเหล็กนะครับ ก็ดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ สายพานนะครับ power นะครับ กับไดชาร์จใส่เข้าไปแล้ว แล้วก็ลูกปืนนะครับ ลูกปืนผมเปลี่ยนเฉพาะลูกปืนนะครับ ลูกปืนตัวตั้งเอ่อคอมแอร์ก็ใส่เข้าไปแล้ว เดี๋ยวเหลือประกอบด้านหลังนะครับ บูชสิบตัวทั้งหมดทั้งโชคด้วย อันนี้ได้ยางกันกระแทกมาละนะครับ มันต้องเป็นปลอกหุ้มแกนไว้แบบนี้นะครับ แบบนี้เปยไม่ค่อยดีนะครับ ฝุ่นเฟินอะไรเข้าแกน เดี๋ยวแกนมันเป็นรอยนะครับ แกนโชคเรียบร้อย นี่คือยางกันกระแทกนะครับ บวกมียางกันฝุ่นในตัวนะครับ แบบนี้คือยางกันกระแทกเฉยๆ มันไม่มียางกันฝุ่นแกนหรือกันดินนะครับ เผื่อดินเข้าอะไรเข้าแกนมันจะได้ไม่ต้องมาเป็นรอยนะครับ อายุการใช้งานของโชคก็จะยาวขึ้น เสร็จสมบูรณ์แบบละ ผมประกอบอะไรเรียบร้อยละ เดี๋ยวมาดู ตอนที่เราประกอบกันนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกเลยนะครับ ยางหุ้มเพลายางหุ้มเพลานะครับ สี่ตัวซ้ายขวานะครับ ของใหม่นะครับ ยางหุ้มเหล็ก นะครับ แล้วก็มียางกันฝุ่นลูกหมากนะครับ โชคอัดน้ำมันใหม่ให้สี่ต้น นะครับผม ยางกันกระแทก เบ้าโชคของใหม่คู่นะครับ ทุกอย่างทำคู่หมดนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังผมก็ได้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ ยางกันกระแทกนะครับ ผมแก้ไขให้ใหม่เอาแบบว่าเป็น กันฝุ่นหรือกันแกนข้างในนะครับ ดินจะได้ไม่ต้องเข้าโดนแกนนะครับจะได้ยืดอายุการใช้งานนะครับ ของใหม่นะครับ ทุกตัวนะครับ ของใหม่ ทุกตัวเลยนะครับ นะครับ แล้วก็จะมียางกันโคลงนะครับ ลูกหมากกันโคลงอย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วก็ตัวนู้นใหม่หมดทุกตัวนะครับ ดีนะเออน็อตตั้งศูนย์ไม่มีปัญหา ถ้าน็อตตั้งศูนย์ก็ต้องเปลี่ยนกันอีกนะครับ ของใหม่ นะครับ อย่างที่รีวิวให้ดูเลยนะครับ ดูครับบูทตัวใหญ่ก็ของใหม่ พูดง่ายๆว่าข้างหลังเนี่ยใหม่ทั้งลำละนะครับ แม้กระทั่งโชค นะครับ อื่นๆอีก แล้วก็ กระบอกเบรกนะครับ กระบอกเบรกก็ของใหม่ซ้ายขวานะครับเบรก เอ่อผ้าเบรกนะครับยังดีอยู่นะครับแล้วก็ลูกปืนล้อยังโอเคอยู่ซ้ายขวานะครับผมก็ประมาณนี้เท่าที่กรอบประกอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็พ่นสีให้ด้วยนะครับจะได้ ดูสะอาดตาหน่อยสนิมจะได้ไม่ต้องกินนะครับเวลาใส่ล้อเข้าไปนะครับ ฝั่งซ้ายหลังนะครับอันนี้ซ้ายหลังนะครับเมื่อกี้เอ่อขวาหลังนะครับเมื่อกี้ขวาหลังก็แบบเดียวกันเลยนะครับของใหม่นะครับบูทใหม่ทุกตัวนะครับบูทใหม่ทุกตัวจะดำอย่างนี้เลย นะครับบูทใหม่ทุกตัวนะ นี่ลูกหมากของใหม่นะครับยางกันโคลง ของใหม่นะครับจะมีอะไรมันจะดังอีกนะครับ ตัวนี้ก็ของใหม่นะครับจะมองเห็นเปล่าไม่รู้นะครับ น่าจะมองไม่เห็นนะครับของใหม่เก็บหมดเลย เท่าที่รีวิวให้ดูเลยนะครับดู ยางกระแทกต้องเอาแบบนี้นะครับเอาไปเปยเดี๋ยวฝุ่นมันโดนโอเคประมาณนี้นะครับ นี่ ที่เขาอัดน้ำมันโอเค ก็ประมาณนี้เดี๋ยวประกอบละเดี๋ยวไปลองขับลองเทสถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผม แล้วก็แก้ไขนะครับ ชุดแวคคัมนะครับชุดแวคคัมมาซ่อนไว้ใต้ลิ้นปีกผีเสื้อแล้ว เห็นไหม สองตัวนะครับสองตัวจะย้ายมาไว้ข้างนี้แล้ว นะครับ ตรงนี้เอ่อตรงตัวตัวนี้เกียร์นะครับตัวตัวนี้แอร์นะครับผมแล้วก็ตอนเช้าขณะตอนเช้าก็จะ warm เครื่องขึ้นให้นะครับน้ำร้อนรอบก็จะหล่นลงมานะครับโอเคเดี๋ยวสตาร์ทลองอะไรเดี๋ยวแก้ไข อะไรให้อีกนิดหน่อยเพราะเรารถยังไม่ได้ลองขับนะครับก็ต้องมาจูนรอบคงรอบเครื่องด้วยนู่นนี่นั่นด้วยนะครับแล้วก็น้ำมันรั่วซึม ปลั๊กยานจ่ายเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนซีลให้นะครับพวกซีล สายพงสายพานเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้ว เครื่องติดละแล้วก็เติมน้ำมันเกียร์ไปแล้วน้ำมันเกียร์นี่บอกได้เลยนะครับถ้าชักมาแบบเนี้ย ถ้ามันแดงขนาดเนี้ย แดงนะ น้ำแดงเลยนะครับ เป็นน้ำแดงอย่างเงี้ยเนี่ย อันนี้ไม่เนี่ยน้ำมันเกียร์มันต้องเวลาชักออกมามันต้องแดงนะครับไม่ใช่เอ่อ ออกเหลืองๆดำๆคล้ำๆแล้วอันนี้ไม่ใช่นะครับนี่ดูนะครับขนาดดูผ่านกล้องนะ ยังชัดขนาดนี้นะครับผม เหมือนกับน้ำแดงอะ น้ำมันเกียร์ที่เราถ่ายเต็มระบบนะครับเปลี่ยนกองเกียร์ด้วย ความ torque ด้วยนะครับยกเกียร์ลงมานะครับมันมันจะได้ความแดงขนาดนี้เลย จะได้ออกเยอะมากนะครับพวกเหล็กรัดอะไรพวกนี้ผมก็พยายามเปลี่ยนให้นะเพราะว่ามันมีซึมด้วยแต่สายมันยังไม่แตกไม่ร้าวนะครับ เปลี่ยนให้ ข้างล่างนู่นด้วยนะครับข้างล่างนู่นด้วยครับเหล็กรัดผมเปลี่ยนให้สี่ตัวนะล่างสองข้างบนสองนะครับเพราะว่าเหล็กเอ่อสายพวกนี้ถ้าเราใช้ไปนานๆนะครับใช้ไปนานๆเดี๋ยวเกิดอาการแข็งแข็งแล้วเหล็กรัดเดิมที่ติดจากโรงงานนะมันเอาไม่อยู่นะครับ เหล็กรัดเดิมมันจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะบีบเป็นตายตัวเลยถ้า สายยางมันแข็งปุ๊บตัวเนี้ยมันก็จะบีบไม่ลงแล้วตัวของมันเองบีบไม่ลงแล้วเราก็จะใช้เป็นเกลียวรัดนะครับจะ จะลงเข้าไปแน่นอีกนะครับ จะบิดไม่ได้เลยนะ มือนี่จะโยกไม่ได้เลย ตัวเนี้ยของเดิมเนี่ยมือนี่จะหมุนได้เลยนะ ท่อนี่จะหมุนได้เลย โอเคครับก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดก็จบละ ไม่น่าจะมีอะไร เดี๋ยวไปลองขับลองเทสก็ไม่น่าจะมีอะไร เดี๋ยวเอารถไปตั้งศูนย์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดอื่นๆให้อีกทีนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับ รถเอามาตั้งศูนย์เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ทำเสร็จนะครับ ผมเติมน้ำมันให้ ห้าร้อย บาทนะครับ ทุกคันนะครับได้มาให้ผมดูแลระบบช่วงล่างต่างๆนะครับ จุดจบต้องเอารถไปตั้งศูนย์นะครับ ตั้งศูนย์นี่ผมตั้งให้หน้ากับหลังนะครับ เพราะว่าช่วงล่างเป็นช่วงล่างอิสระนะครับ อันนี้ก็ไปทำท่อนะครับ เชื่อมท่อให้ใหม่นะครับ ก็ยาวเหมือนกันนะครับ ผุตามกาลเวลานะครับ เชื่อมแล้วก็เงียบกริบรถก็จะขับดีขึ้นนะครับ อัตราเร่งก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ สำหรับเกียร์ออโต้สำคัญมากนะครับ ผมขอบคุณครับ